ที่พาตัวเองเข้ามาสัมผัสกับเมืองหลวงอันศิวิไลจะเป็นอย่างไรครับ สาวเสียงสวยคนนี้จะมาสืบสานเพลงนี้ให้ฟังกัน กับเพลงสุดท้ายที่กรุงเทพจอย V24 ครับ
ขนนกเนี่ยเดี๋ยวจะขอใส่อาทิตย์หน้า สวย
อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจะมีหน้า
โอ้สวย
มา เมื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ ใคร จะเตือนเหมือนคำอยู่ ตามัวมืดมองไม่เห็นใคร สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้กรุงเทพฟ้าใส แสงไฟสว่างแต่หนทางมืดมน เจอแต่คนรวยๆหน้าตาสวยมากมี แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคนเจอ ที่ไร เห็นมีแต่แล เสียงแทนหรือไทยเราเหลือทน ต้องยอมพลีกายแลกกับความจน ฉันจึงมองบนก็เพราะคนกรุงเทพหลวง เจอแต่คนรวยๆหน้าตาสวยมากมี แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคนเจอ ที่ไร เห็นมีแต่แล เสียงแทนหรือไทยเราเหลือทน ต้องยอมพลีกายแลกกับความจน ฉันจึงมองบน ก็เพราะคนกรุงเทพหลวง
เขาเหมาะเขาเหมาะ เขาเหมาะ ทำไมคนเวลาแต่งหน้ากับไม่ได้แต่งมันต่างกันเยอะขนาดนี้
พี่ดีอยากเห็นหนูตอนเช้าเหมือนกันไหม
เมื่อกี้ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่คือเฮ้ย
เพราะนั้นเราไม่ควรจะเชื่อภาพลวงตาใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยเพราะอุ้ยเห็นอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหหลงรักเลย
อะไรเงี้ย
กลับไปขัดถูกมาปุ๊บโอ้โห ถ้ามีกระดาษอีกอันหนึ่งก็เป็นซาลาเปาแล้ว วางแปะลงไปได้
นั่ง หายหมด จะแปลกใช่จุดหนึ่งไปใช้ครีมไปใช้ครีม
โอ้ขนตานะเมื่อกี้นะถ้าขยับบ่อยๆเนี่ยเย็นเลย เป็นพัดเลย
เกิดมาเป็นผู้หญิงไม่ได้ง่ายนะคะต้องติดขนตาต้องเขียนคิ้วยีผมแล้วกว่าจะล้างออกพี่ดี้
ผู้ชายก็ยากให้ที่ทั้งหมดเนี่ยผู้ชายซื้อให้หมดเลย
ชอบจังเลยชอบจังเลยโอเคโอเคโอเคโยนโยนโยนโอเค
มันเป็นธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น เท่าที่เห็น ทุกคนเจอปัญหานี้หมดเลยคือ ร้องไม่ทันเกือบไม่ทันหรือเหนื่อยหรือไล่งับคำ
ค่ะ
เพลงไทยสมัยก่อนเนี่ย มี เนื้อเขาเยอะ เนื้อเพลงเขาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสังเกตนะ แต่ดีดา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 ดีดีดาดายกตกเกือบทุกตัวเลยเนี่ยมีเนื้อหมดเลย อย่างเพลงสมัยที่ เพลงวัยรุ่นอย่างที่เราฟังกันเนี่ยมันไม่เยอะขนาดนี้มันจะมีโมทีฟสั้น โมทีฟจะสั้นกว่ามันมีเวลาหายใจแต่อย่างนี้ถ้าไม่มีเวลาหายใจไอ้นี่เราฝึกดีนักละ แม้กระทั่งแพรวยังไม่เกือบไม่รอดเหมือนกัน ดูแล้ว มันงับไม่ทัน
ค่ะ
อย่างหนึ่งที่จะต้องเจอแน่ๆคือถ้าเกิดไปทำงานในห้องอัดกันทำงานกันจริงๆเนี่ย เขาจะจับแบ่งเลยว่าหายใจช่องตรงไหนตรงนี้ติ๊กไปเลยว่าต้องหายใจตรงนี้เท่านั้นเพราะไม่งั้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะ
งับไม่ทัน
ไม่ทันด้วยแล้วก็ มันฟังดูไม่มีแรงพอ แต่ นี่แหละถึงได้บอกว่าเป็นบทเรียนที่ดีของการร้องเพลงคือมันต้องแข็งแรงจริงๆอ่ะคือมันนั่งเงี้ยเอ๊ะมันร้องไม่หมดนี่วะ ต้องตั้งหลักวิธีการใช้เสียง มัน ถ้ายกตัวอย่างเนี่ย คนที่เป่าขลุ่ยไทยเนี่ย เป่าขลุ่ยนะเกือบทุกท่านเลยที่เป่าเก่งๆเนี่ย เขาสามารถจะเป่าได้เป็นชั่วโมงโดยที่เสียงไม่ขาด รู้ใช่ไหม ระบายลม ลมที่อยู่ในเอ้าไม่อย่า
ไม่
ครู เขาเป็นภาษาไทยจริงๆ
หนู หนูขอโทษ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันคือการกักลม กัก ใช้ลมแค่นี้กับคำแค่นี้สมมติว่าจะต้องพูดยาวๆใช่ไหม โดเรมีฟาโซลเอ้ยอย่าไปท่อนั่นเลยเดี๋ยวเพี้ยนไม่เอาเป็นคำธรรมดาดีกว่าแล้วนะถ้าพูดอะไรสักอย่างนะมานานนานมานานจะพูดใช้มันไงให้ยาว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  ที่สุด แต่บางทีเราเนี่ยพูดอะไร พูดมาได้ยาวหมดเลยนะอยากวันนี้เราจะไปทำอะไรทำอะไรไม่อยากวันมัน หมดลม
อืม
ที่สุด
อืม
<laughs> คือมันไปหมดลมก่อนที่จะถึงคำสุดท้ายอะไรเงี้ยเพราะว่าเรากัก ไม่พอเราไม่ได้ฝึกหัดการกักไว้ แต่หลังจากนี้ก็จะมีบทเรียนกัน เวลาไปเข้าห้องอัดจะเจอบทเรียนนี้ที่ต้องกักลมไว้ว่า เอ้ยแค่นี้ความจริงดังขนาดเนี้ยนะแต่ว่าใช้ลมแค่นี้ อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าใช้ช่องเสียง เอ้ยนี่ใช้ช่องเสียงถูกอันนี้ใช้ช่องเสียงไม่ถูกเนี่ยก็คือ บางทีสมมติอย่างต้นเวลาร้องเพลงเนี่ยเวลาเจอเพลงที่ถนัดเนี่ย เอาอยู่เลยนะจะยาวแค่ไหนก็เอาอยู่นะ ท่อน ประโยคจะยาวแค่ไหนก็เอาอยู่เพราะว่า ใช้ช่องเสียงพอดีกับมันแต่พอสมมติว่าเจอเพลงอย่างเพลงครูเอื้ออย่างเงี้ย เอ๊ะมันช่องเสียงไหนพอเปิดช่องเสียงผิดปุ๊บลมใช้ลมออกมาเยอะ กว่า ความจำเป็นปุ๊บร้องได้สามคำลมหมดตรงนี้ปุ๊บต้องไปตะครุบตะครุบกันตลอดถูกไหม แบบนั้นอ่ะซึ่งจริงๆแล้ว เป็นเกือบทุกคนแม้กระทั่งคุณยาย ก็เป็นทั้งๆที่เป็นเพลงที่ถนัด นะดู